ไม่ต้องเสียเวลาตามหาโปรโมชั่นที่ดีที่ไหน โปรโมชั่นดีๆ รวมกันที่ MG ช.เอราวัณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปอจาก MG ช.เอราวัณนะคะ กลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาค วันนี้พี่ปอรวมโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอถึง สาม โปรโมชั่นสำหรับรุ่น MG ZS คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ โปรโมชั่นเรามีดีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกของพี่ปอนะคะ ออกรถศูนย์บาท ฟรีชุดแต่งรอบคันทั้งหมด ห้า ชิ้นกันเลยนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็คือสเกิร์ตหน้า ที่สองชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาและชิ้นที่สี่สเกิร์ตหลัง และชิ้นที่ห้าสปอยเลอร์หลัง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พี่ปอยังฟรีชุดประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งประตูท้ายไฟฟ้าของพี่ปอนะคะ ก็จะมี kick sensor มาด้วยนะคะ อืม และพิเศษสุดๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ ชุดประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ก็ยังมีระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นที่สองนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการผ่อนน้อยนะคะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท เราช่วยผ่อนให้คุณลูกค้านานถึง หก เดือน คุณลูกค้าผ่อนแค่ หกพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้น โปรโมชั่นที่สามสำหรับคุณลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราให้นานถึง หกสิบ เดือนกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี นะคะ พี่ปอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ New MG ZS รุ่น X คันนี้เลยค่ะ สำหรับยุคนี้นะคะ สถานการณ์โควิดไม่ดีขึ้นนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถรับชมโปรโมชั่นสเปครถทางออนไลน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยต้องการสนใจรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MG สาม MG ห้า MG เอช เอ็กซ์ MG เอช เอส พี เอช อี วี นะคะ หรือ Xpander นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นทุกรุ่นนะคะสำหรับวันนี้พี่ปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ